สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ เรื่องเล่าพเนจรพอดแคสต์นะครับ ในตอนที่แล้วเราได้พูดถึงจุดกำเนิดของแม่น้ำไนล์นะครับและความเป็นมาของ อาณาจักรอียิปต์โบราณนะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับ เรื่องราวของฟาโรห์เทพเจ้า และความศรัทธานะครับ ที่จะทำให้ท่านได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับว่า อารยธรรมอียิปต์เนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร ท้องฟ้าแห่งอียิปต์นะครับ ไม่ได้มีเพียงเสียงลมทะเลทราย แต่บางครั้งครับ กลับสั่นสะเทือนไปด้วยเสียงกลองศึกและเสียงกรีดร้องของทหารนับหมื่นนาย ครับ มันคือสงคราม บางครั้งนะครับการทำสงครามในอียิปต์โบราณเนี่ย ไม่ได้มาเพื่อแค่แย่งดินแดนนะครับ แต่มันคือการพิสูจน์ว่า ฟาโรห์ คือพระเจ้าบนดิน หรือเป็นเพียงแค่มนุษย์ ที่หลอกลวง ด้วยความศรัทธาและนี่ คือยุคที่อียิปต์ ต้องเผชิญทั้งความรุ่งโรจน์สูงสุด และการทดสอบอำนาจ จากศัตรู ทั้งใน และนอกแผ่นดิน หลังจากการรวมชาติได้สำเร็จนะครับระหว่างอียิปต์ตอนบน และอียิปต์ตอนล่างที่เรากล่าวถึงกันในตอนที่แล้ว อียิปต์ก็ก้าวเข้าสู่ยุคราชวงศ์ใหม่ ที่เป็นยุค แห่งความรุ่งเรืองทั้งในด้านการค้าการเกษตรและความศรัทธา แต่สิ่งที่ทำให้อียิปต์ยืนหยัดเหนือกว่าใครครับ ก็คือฟาโรห์ ที่ถูกสถาปนาว่าเป็นเทพเจ้า ในยุคนี้เราจะเล่าถึงฟาโรห์หญิง ฮัตเซปสุตนะครับ ที่กล้าลุกขึ้นมาท้าทายประเพณี โดยพระองค์สวมเครื่องแต่งกายแบบผู้ชายนะครับ สวมเคราจำลองเพื่อปกครองอียิปต์นะครับ สิ่งสำคัญที่พระองค์ได้ทำก็คือพระองค์ได้สร้างเส้นทางการค้านะครับไปยังดินแดนอันไกลโพ้น ที่เรียกว่าปุน ซึ่งดินแดนแห่งนี้นะครับเต็มไปด้วยทองคำและไม้หอม และต่อมาก็เป็นยุคของตุสโมสที่ 3 ผู้ที่ถูกขนานนามว่านโปเลียแห่งอียิปต์พระองค์ได้ขยายอาณาจักรไปจนไกลสุดขอบเลแวน นะครับก็คือภูมิภาคตะวันออกของทะเล เมดิเตอร์เรเนียน ครอบคลุมถึง ซีเรียในปัจจุบันเลบานอนอิสราเอลปาเลสไตน์ จอร์แดนบางครั้งก็รวมถึงไซปรัสและตุรกีทางตอนใต้นะครับ ความสำคัญของเลแวนนะครับก็คือทางผ่านการค้าในยุคนั้นและเป็นจุดกำเนิดของอารยธรรมและศาสนาที่ยิ่งใหญ่หลายศาสนาและหลายอารยธรรมด้วยกันครับ และที่เหนือกว่าใครทั้งหมดนะครับก็คือฟาโรห์ รามิเสสที่2นะครับ ทุกคนคงได้ยินชื่อของพระองค์นะครับ ฟาโรห์รามิเสสที่2เนี่ยพระองค์ทรงเป็นนักรบ และเป็นผู้สร้างวิหาร มหึมาอย่างอาบูซิมเบลนะครับ เป็นหนึ่งใน สิ่งที่ก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอียิปต์โบราณ ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของอียิปต์นะครับ ใกล้ชายแดนซูดาน อยู่ริมแม่น้ำไนล์ และพระองค์ทรงเป็นนักรบ ที่ประกาศชัยชนะของตน ไว้ทั่วแผ่นดินนะครับ ในยุคที่ฟาโรห์เนี่ยไม่ใช่แค่กษัตริย์ผู้ครองดาบ แต่ยังเป็นนักการเมือง นักศาสนา และสถาปนิก ที่เชื่อมโลกมนุษย์เนี่ยเข้าไว้กับ โลกของเทพเจ้าไว้อย่างชัดเจน แต่ ทุกอำนาจ ย่อมมีความท้าทายครับ อียิปต์ต้องเผชิญสงครามที่ยิ่งใหญ่หลายครั้งครับ เช่นการรบที่คาเดช โดยเป็นการต่อสู้ระหว่างกองทัพอียิปต์ของรามิเสสที่2ปะทะกับมหาอำนาจอย่างอนาโตเลียและชาวฮิตไทต์ โดยรามิเสสที่2นะครับได้เคลื่อนกองทัพทหารกว่า 20,000 นาย เคลื่อนพลไปถึงคาเดช โดยรามิเสสนะครับมั่นใจว่ากำลังของตนเนี่ยแข็งแกร่งและสามารถบดขยี้กองทัพฝ่ายตรงข้ามได้ แต่แล้วนะครับ กลับไม่เป็นอย่างที่คิดครับ เมื่อกองทัพของฟาโรห์รามิเสสที่2นะครับถูกซุ่มโจมตีอย่างไม่ทันตั้งตัว จนทำให้ทหารล้มตายไปเป็นจำนวนมาก โดยมีเรื่องเล่าว่า รถศึกของรามิเสสที่2นะครับ ต้องฝ่าศัตรูอย่างเดียวดาย และถูกบีบล้อมโดยฝ่ายตรงข้าม แต่ด้วยการนำทัพอย่างกล้าหาญ ของพระองค์ และกำลังเสริมที่มาทันเวลา อียิปต์ จึงไม่ได้พ่ายสงครามในครั้งนั้นนะครับ แต่ผลลัพธ์ของสงคราม คือ ไม่มีผู้ใดชนะนะครับ แต่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของสนธิสัญญาสันติภาพฉบับแรกของโลก ระหว่างอียิปต์และชาวฮิตไทต์ สัญญานี้ถูกสลักไว้บนแผ่นหินนะครับ และยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้ โดยสนธิสัญญาฉบับนี้เนี่ยก็จะมีอยู่2เวอร์ชันนะครับ ซึ่งเป็นของจริงทั้งคู่นะครับผม ก็จะมีเวอร์ชันที่จารึกอยู่ในแผ่นดินเหนียวนะครับ ซึ่งเป็นของชาวฮิตไทต์ ปัจจุบันหาดูได้ที่พิพิธภัณฑสถานอิสตันบูลนะครับ ประเทศตุรกี และอีกเวอร์ชันหนึ่งจะถูกจารึกไว้บนผนังวิหาร คานัก และวิหารทีปในอียิปต์ครับ แต่ความขัดแย้งนะครับ ไม่ได้อยู่แค่ภายนอกนะครับ ภายในอียิปต์เองก็มีความขัดแย้งเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อนักบวชต่างๆนะครับ ที่ครองวิหารใหญ่ๆนะครับ และได้รับความศรัทธาจากประชาชนเนี่ย ก็เริ่มค่อยๆสะสมอำนาจนะครับ แต่ก็มีหลายคนตั้งคำถามเหมือนกันนะครับว่า ใครกันแน่ที่คุมอียิปต์ครับ ฟาโรห์หรือเทพเจ้าที่นักบวชอ้างถึงแต่คำตอบที่ได้นะครับก็คือระหว่างฟาโรห์กับเทพเจ้าและนักบวชเนี่ย ทุกอย่างจะประสานเป็นหนึ่งเดียวนะครับ ฟาโรห์เนี่ย สร้างอนุสรณ์สถานยักษ์ ไม่เพียงแต่เพื่อแสดงอำนาจของตนเองนะครับแต่เพื่อ สลักศรัทธาลงบนหิน เช่นวิหารคานัก และวิหารลักซอร์ ที่ยังยืนตระหง่ามาจนถึงทุกวันนี้ ทุกเสา ทุกสัญลักษณ์ บอกเล่าความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับเทพเจ้า และย้ำว่า ฟาโรห์ คือบุตรของเทพเจ้า ในห้วงเวลานี้นะครับ อียิปต์ ไม่ได้เป็นเพียงมหาอำนาจทางการทหาร แต่หากเป็นจักรวรรดิแห่งความศรัทธา ที่หลอมผู้คนให้พร้อมทุ่มเทแรงกายและหัวใจนะครับเพื่อสร้างสิ่งมหัศจรรย์อันเป็นนิรันดร์ จากสงครามคาเดชสู่สนธิสัญญาสันติภาพ จากการแย่งชิงอำนาจภายในสู่วิหารที่สูงเสียดฟ้าอียิปต์ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าความยิ่งใหญ่ของอารยธรรมไม่ได้วัดจากกองทัพหรือกำแพงหิน หากแต่มาจากพลังในการสร้างศรัทธาเดียวกัน ที่หลอมผู้คนให้เดินไปในทิศทางเดียวกัน และนี่ คือยุคแห่งฟาโรห์และเทพเจ้า แต่เบื้องหลังความรุ่งเรือง กำลังเริ่มมีรอยร้าวเล็กๆที่จะนำพาไปสู่จุดจบ เรื่องราวในตอนหน้า เราจะไปพบกันในตอนสุดท้าย รอยปริแตกและการล่มสลายของอารยธรรมอียิปต์โบราณ สำหรับเรื่องเล่าพเนจร วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพราะประวัติศาสตร์ไม่เคยหยุดเล่า